วิกกี้ภรรยาเวียร์โพสต์เศร้าอาลัยฮีโร่ในใจวันสุดท้าย ที่ได้จับมือทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว วิกกี้ภรรยาพระเอกดังเวียร์โพสต์เศร้าอาลัยฮีโร่ในใจ ผู้หญิงที่เก่งมากๆ และสู้ชีวิตวันสุดท้ายที่ได้จับมือทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว ขอให้เดินทางสู่ภพภูมิที่ดี โพสต์อาลัยอาม่าสุดเศร้า ต้องสูญเสียครั้งสำคัญช่วงท้ายปี วิกกี้ภรรยาพระเอกดังเวียร์ศุกลวัฒน์เผยภาพเศร้า พร้อมข้อความสุดอาลัยถึงอาม่าที่รักมากกว่า การเดินทางสู่ภพภูมิใหม่ Rest in Peace นะครับ อาม่าอาม่าเป็นฮีโร่ในใจหนูผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆ และสู้ชีวิต ทุกครั้งที่เราเจอกัน เราจะไปวัดทำบุญ ทำกิจทำกุศลหลาย ๆ อย่างร่วมกัน และหนูยังคงทำต่อต่อไปนะครับ ทุกครั้งที่หนูเจออาม่าเราจะมีพลังงานดี ๆ ให้กัน และกัน จนวันสุดท้ายที่หนูได้จับมืออาม่าได้ป้อนข้าวอาม่าได้ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าอาม่าจะไม่ได้ตอบสนองหนูแล้ว อาม่าหลับตาแล้ว แต่หนูเชื่อว่าอาม่าได้ยินที่หนูคุยกับอาม่าจากอีกภพหนึ่ง หนูขออธิษฐานให้อาม่าเดินทางสู่ภพภูมิที่ดี มีความสุขสงบอาม่าเดินทางถึงอีกภพภูมิหนึ่งแล้ว อาม่ามีความสุขมากๆนะ สวดมนต์ทุกวันด้วยนะ ด้วยรักเคารพ และคิดถึงเสมอนะหกนาฬิกาสิบสองนาที ศูนย์จุดหกเจ็ด ทั้งนี้มีแฟนๆ เข้ามาร่วมแสดงความอาลัยเสียใจด้วยกับ วิกกี้พร้อมทั้งขอให้อาม่าไปสู่สุคติด้วย